สวัสดีครับนี่กับผมกับเราไม่ได้นี่บล็อกมินดาบอีพีสองนะอีพีนี้เกมชื่อว่าอามองอัดนะเอาได้เปล่าพัดได้เปล่าตอนนี้รอเพื่อนอยู่นะครบแล้วก็เริ่มกันแล้วนิ้วปิดเพียงลิ้ปิดเพียงไม่อยากเข้ามาใกล้ผมนะ I, hai, or, เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะไปอย่ามามาทำธุรกิจดีกว่าก็เดี๋ยวทำอะไรพี่เก็บบไเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยไปใบไม้ไม่อยู่ตรงนู้น ใบไม้ทีเก็บใบไม้อยู่เนี่ยโคตรโคตมันต้องทำไงว่าใบไม้เนี่ยแรงว่าแก้วผมรุนแรงว่าใครผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วใครใครใครพี่ ใครครับพ,พี่เอสก็พูดมาสิว่าใครเห็น้วแล้วไม่พูดด้วย <c oughs> พี่เอสพูดมาเดิพี่หมดแล้วอ่ะใครล่ะหนูไม่รู้พี่หวดใครไงพี่บอกพี่รู้ว่าใครแล้วใครอะ่ะมันอาจจะผิดมันอาจจะผิด้องไมกล้าพูดหนนอาจจะผิดแล้วพี่หวดใครไปก็บอกมาสิเอ <c oughs> <c oughs> อะไรเอาดูเฮ้ยอันนี้จะบดเฮ้ยทุกคนในยูทูบยี่สิบเจ็ดคนที่ดูกันอ่ะดูพัดโนบพูดมันสุดดูไลค์อยู่ไลฟ์อยู่ในยูทูบไงพี่มาวเอทาดูทุกคนดยใจบทพี่กันเลยพี่ไม่ยอมพูดตริสุดดูทุกคน อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่แล้วอันนี้มันโดนก็พี่ไม่ยอมพูดแล้วเกินแล้วมันอันนี้มันเกินมันมันไม่เกี่ยวแล้วมันอาจจะเหนียวแบบข้าเองเดินไปเดินมาแล้วก็มารีสต์ทนี้ดีไอ้คนพูดเฮ้ยเงี้ยเนี่ยเตอรหมดดีไอ้ตอรหมดเกิน เกินไม้ดูข้าพูดในสุดงงอะขาบอ้น้บข้าพูดในสุดดูอะไรวะเตอร์มันไม่รู้จะโหวตใครไม่ได้ฟังที่พวกเราคุยอันนี้ถอนอันนี้เขาเรียกว่า บสถ์แบไม่ไม่ไรเหตุไม่มีเหตุผลน่งงอะไรกูพี่ไม่รู้จักสาบเตี่ยหรอมันไม่เคี้ยวเอ้าเด้อก็คนไล้เดินนะฆ่าผู้บริสุทธิ์อะ ฟังตั้งอย่างนี้แหละไม่เคยฟาดอีกกิ้งทำกูงูเนี่ยหมดเดียวกันไหมหมายเราจะคนเดียวกันไหมไม่เล่นตาแล้วนี่แก้ปลี่นเป็นจุ๊บหรือเปล่าเราจะคนเดียวกันใช่ไหมเบีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างอะนี่แกเราไม่จับมือเลยไหมใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างเขาทำควีนดิโอ ใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างทุกคนพอแล้วเจะโศกพีแก้วอยู่ในห้องแอปปี้ดูกล้องอ่ะเขาแค่มาเสียงเงินวิ่งขาดทองไปเดี๋ยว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 พี่พูะเมื่อกี้ปอพูดไม่ใช่เขา เขาทำเพลสอยู่ข้างเขาทำเพลสอยู่ไอ้เนี่ยเพลสใส่ไฟอะ่ะเขอ่้อเดี๋ยวเขาเห็นสีน้ำเงินวิ่งผ่านเขาไปนี่นี่เ <c oughs> ขกากำลังให้นั่นกันนะตอนนี้กำลังแบบเนียนเนียนตอนนี้กำลังเนียนทุกคนช่วยดูกันไปก่อนสะคลิปบอดเปล่าเจะคลิปบอดเลได้ี่ย ไอ้เตอยหดตัวเองไอ้เต้หมดเองขอไร้เหรอขอเกินว้าวทำเวทมเลยทำเวสแล้วนะออจะเกันเวทเขาเปนไม่เหลือแล้วหมดแล้วว่าไปไหนวะตัวนีง

ววาววายผมเห็นครับพี่ดิวเห็นอะไรใครเป็นคนฆ่ะเห็นแต่สบเห็นต่ะดคลิปคอเย้แก้ครเใครอ่ะมีใครเห็นเหตุการณ์บ้างอ่ะเห็นทุกคนเลยิอ่ะ ก็ผีเห็นไงแต่คนไม่มีใครเห็นอ่ะใครอะไอเพชรปะไอเพชรมันเป็นบ่อยอ่ะกำลังตีเนียจะี่นี่นะพี่แก้วไม่เอาพี่แก้วบอกไม่เอาไม่เอาเตอร์บ่นใครอ่ะมันบ่นตัวเองม่้งเนี่ยไอ้ใชจมันเห็นไงไอ้ิทุกคนถ้าถ้าเราปล่อยให้ตาอนนี้ไปเราคือเราแพ้แล้วนะ ใครวะพี่นิวพี่นิวว่าใครไอเตอร์เลยอะไรเตอร์ไหนโหวดีทุกคนทุกคนก็เห็นโหวดไอเตอร์ไปเมื่อกี้อ้าวจบแล้วจบแล้ว วายไม่รู้อ่ะวายรอไปอีกหนึ่งกูไม่รู้่ะก็กูไม่รู้อ่ะเอ้เนกูบอกแล้วไว้เพนหรือเปล่าวะไม่รู้แพรแบบชอบไลค์ชอบก็ขไอ้เพนไอ้บอกกินนบอกได้เหรอบาย